โยมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นโหมดจัดอันดับ 4-4 กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะมาลองดูกันอีกหนึ่งตั้งนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่ายิง 4 ตัวขึ้นไปนะครับ เพราะว่าสถิติสูงสุดก็แค่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยถึงเลยแต่ว่าผมมี skin ใหม่แล้วไงนี่ครับผมมีตัวละครใหม่ skin อะไรใหม่นิดๆหน่อยๆครับผมก็ถือว่ามีการพัฒนานะครับผมนี่นะตัวละครแจกฟรีโอเคแจกฟรีก็เท่ได้ครับผมงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะยิงได้หรือเปล่าสำหรับ 4 ตัวในโหมด 4-4 วันนี้ครับผมแต่ก็เจอแต่แบบพวกแรงตันผมไม่เข้าใจจริงๆไอสัตว์ไม่ดูแรงกูเลยอะแรงกูแค่ไหนครับผมเจอแต่ละตัวแต่ก็ไม่ได้กลัวนะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันในเกมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจัดไปมาครับผมก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยละรอบนี้ไม่เจอแรงตันละหมายถึงทีมเราแรงไม่ตันนะแต่ฝั่งตรงข้ามไม่แน่ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวนี่ผมยังไม่ได้ซื้อปืนเลยโอเคเนี่ยผมมันมีใช้ความสามารถอันนี้ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งค่าปุ่มอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับโอเคแป๊บหนึ่งโอเคมาได้ละผมได้การตั้งค่าละหมายถึงไอ้ปุ่มความสามารถของตัวละครอ่ะโอเคเราต้องเล่นอย่าออกไปรีบอย่าออกไปรีบอย่าออกไปโลภอย่าออกไปรีบอย่าออกไปโลภโอ้โหแม่งมีโลภละอุ้ยโอ้โหติดที่อะไรเนี่ยโอ้โหมาต้องปั๊มยากันอยู่ล่ำไปครับผมตัวนี้ยิงเพื่อนเราจัดเลยโอเคเจอแล้ว2ตัวอุ๊ยโอ้โหตายอีกเริ่มมาถึงอะไรวะไม่มีทรงเลยอะโอเคโหโคตรเซ็งครับผมดูดิแพ้ไปไหนเนี่ยเพื่อนโอ้โหเขายิงตายกันเต็มไปหมดละมึงมาวิ่งเล่นโอ้โหจะเลยละดูดิเอาดิซัดหัวไปซัดหัวดิปั๊มยาของก็ได้นะโอ้โหสาดเลยมาเนี่ยผมทีมเราก็ไม่ได้ต่างคือทีมมันไม่ล้มแม้แต่ตัวเดียวอะครับจะเอาอะไรไปต่างโอเคปืนนี้ครับผม M60 จัดมา M150 ไม่ใช่ M60 โอเคอันนี้ไม่เต็มร้อยครับผมแค่60ล่านี้ต้องทำไงถึงจะใช้ได้วะคือต้องยิงศัตรูให้ล้มก่อนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะผมเคยใช้ในโหมด1-1ครั้งนึงแล้วคือผมยิงศัตรูล้มไงแต่ก็ผมก็ไม่ชัวร์อย่างที่ผมบอกครับผมเจอแต่พวกชั่วๆจะไปชัวร์ได้อย่างไรไม่ใช่กูโดนปาดทีเดียวตายอีกโอ้โหแม่งมาละอุ๊ยอุ๊ยอย่าขอร้องโอ้ยโอ้ตายไวกันละทีมไปไหนวะเนี่ยโอ้เอาดิครับแอบอะไรอ่ะโอ้โหดูทีมกูดิโอ้โหจะตายละโอ้โหอะไรวะดูดิ คือทีมผมก็ไม่ไหวอะ แล้วกูจะไหวเหรอครับ กูถามแค่นี้แหละ โอเค ประเด็นคือผมยิงไม่ได้สักตัวเนี่ยดิ นั่นแหละประเด็นสำคัญ โอเค อันนี้อะไรนะ ยื่นขอซื้ออะไรไม่รู้ครับผม คือผมต้องซื้อให้มันเงี้ย ไม่เอาดีกว่า ผมเอาลูกซองดีกว่าครับผม ผมมี skin ลูกซองอยู่ เห็นปะ ก็ลองดู ยิงระยะใกล้ได้อยู่ครับผม skin ลูกซอง แล้วไอ้ตัวละคร ไอ้ความสามารถตัวละครนี้ใช้ยังไง ผมก็ไม่รู้นะ งงมาก โอเค แต่ว่าผมยังยิงไม่ได้สักตัวไง ต้องยิงให้ล้มสักตัวก่อนหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมรอดีกว่า มีคนมาแน่ครับผม มาแน่พวกแม่มณี โอเค อุ้ย ไม่น่ามาละ โห ดูทีมกูดิ โห ตายห่าหมดแล้วอะ โอเค ได้มาตัวหนึ่งครับผมทีม โอเค อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไปไหนหน้าหนัง ไป ตาย จบครับผมทีมแบบนี้ โอเค 4-0 เดี๋ยวไปต่ออีกตาหนึ่ง จะเลยนะ ฮ่า อะไรวะ ทีมเขามาเป็นตี้หรือเปล่าครับผม คือมันเล่นเขาเข้าขารู้ใจกันมากเลย ทีมผมนี่ขี้เต็มกางเกงครับผม โอ้โห ดูดิ มา เดี๋ยวมาดูกัน <coughs> ยังยิงไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวครับผม คือไม่รู้ทำไมนะ เราต้องพึ่งทีมด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ โหดขนาดนั้นไง ผมรู้ว่าผมมีฝีมือ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้น ขั้นปรมาจารย์ โอเค ตัวนี้จะอ้อมหรือเปล่าวะ อ้อมแล้ว อุ้ย กระตุกอะไรเนี่ย เวอร์แล้วมึงไอสัตว์ไอ้หน้าหนัง อุ้ย โห ติดอีก โอเค จบละ ยิงลูกสองก็ไม่ตาย ไม่มีอะไรดีกว่านี้ครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกตา ดูเอาละกันนะครับ ไม่ใช่เหี้ยแค่ผมนะครับ ยิงกันไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเลยอะ ผม damage นี่คือไม่เป็นรองนะครับ คือเป็นรองตัวนี้นิดเดียว แต่ว่าทีมโอ้โหเหี้ยเกิน และทีมเขาแม่งยิงกันดีอะ มาครับผม โอ้โห รอบนี้ทีมเรามี rank ตัน2คนนะครับผม โอ้โห น่าจะมัน มา แรงตัน2คนเลยอะ นึกว่าจะได้ทีมเดิมอีกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ไอความสามารถตรงนี้นะครับ เห็นปะที่เมาส์ผมชี้ไม่รู้ใช้ไง โอเค เดี๋ยวมันใช้ได้ มันก็ใช้ได้เองแหละ น่าจะต้องยิงศัตรูนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็ไม่รู้อะไรมากมาย ไม่รู้อะไรบ้างเลย โอเค เจอละ1-2 อย่าไปรีบร้อนครับผมของแบบนี้ แต่รีบหน่อยก็ดี เดี๋ยวจะตายกันหมด โอเค ผมมาละเพื่อน ผมมาละเพี้ยน ผมมาละเพี้ยน ผมมาแล้วเพี้ยนโหไม่ตาย อุ๊ย ติดเหี้ยอะไรวะ โอเค โดนอีกละ โอ้โห ไม่ไหวจริง โอ้ ไม่ใช่ไม่ไหวแค่ผมนะครับ ทีมก็เช่นกัน มา ได้ M4 มาเล่นละ จะยิงใครตายไม่ได้ M4 ไอ้สัตว์ คือปืนก็ยิงไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับผม แล้ว skin ปืนก็ไม่มีไง โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกัน โอเค แล้วทำไมผมเล่นแพ้ตลอดเลยวะ มันไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ ผมว่าเกี่ยวกับทีม ผมก็เป็นแค่หนึ่งในผู้ร่วมขบวนการไง แต่ทั้งหมดมันก็ต้องพึ่งทีมนะครับผม จะมาพึ่งผมคนเดียวมันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มัน impossible คุณก็รู้ คุณก็รู้นะ คุณก็รู้นะ โอ้โห ติดที่อะไรเนี่ย โอ้โห ยิงกู2นัดตาย 2นัดตาย สนุกละครับ โอเค เอาดิ โอ้โห ตายอย่างหมาแต่ละตัว มา โอ้ อะไรวะ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย ยิงไม่ได้เลย โอ้ มา AK ผมมี skin ครับผม มาลองดู อย่างเซ็ง คือยิงไม่ได้เลยอะ ผมยิงเป็นแม็กไอ้สัสมันยิงผมสวนผม2นัดตาย คือสุดยอดไหมล่ะ โอเค ล่วงหนึ่ง ทีมผมยิง โอเค เริ่มมาแล้วนะ น่าจะมาตั้งนานครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้ <coughs> มา โอเค ทีมเราก็ล่วงไปหนึ่งเช่นกัน นี่ครับผมแลกกันไป กูมาผิดที่ปะเนี่ย ดูก่อนครับผม เดี๋ยวโดนยิงตายโง่ๆอีก เจอละ เจ็บ โดนไป2นัด 2-3 นัดเท่านั้น เวอร์แล้วมึงไอสัตว์ในหน้าหนัง อุ๊ย โอ้โห ดูดิ เกมเหี้ยอะไรครับ ผมอยากรู้ กูเล่นผิดเกมแล้วกูว่า มันไม่ใช่เกมจริงแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ แต่ละตัว เป็นเกมที่ต้องเติมตังค์จริงๆครับผม ไม่เติมตังค์สู้ไม่มีวันได้ โอ้ สู้ไม่ได้เลยวะ มา โอ้ เกมแบบนี้ครับผมเชื่อแล้วไม่น่าเล่น ไม่เติมตังค์ไม่มีวันสู้ได้ครับผมบอกตรง AK เหมือนเดิม ไม่มีวัน ไม่มีวัน ไม่มีทู โอเค เอานี่มาละกันครับผมลูกซอง โคตรเซ็งบอกตรงเลย คือมันยิงมันฟันมันอะไรผมสองทีแล้วผมยิงมันเป็นแม็ก ผมยิงมันไม่ตายอ่ะ แล้วกูจะเล่นเพื่ออะไร โอเค หนักใจครับผม เกมที่ไม่ต้องใช้ฝีมือก็เล่นได้ครับผม ขอแค่คุณมีตังค์ เจอแล้วหนึ่งโอ้โห มุมนู้นมันเห็นปะน่ะ เห็นชัวร์ ผมพูดตรงๆนะเกมเนี้ยฝีมือแม่งใช้น้อยมากเลย ใช้ตังค์ซะส่วนใหญ่ และ skin แต่ละอันของมันนะเหี้ยโคตรแพง โอ้ ยิงไม่ได้ครับผม ดูดิ ดูดิ 4-0 สองรอบ ยิงไม่ได้เลยครับผม โอเคเดี๋ยวดูรอบนี้ เป็นไง ดูดิ ทีมก็ไม่ยิงเช่นกัน ก็อย่าไปว่าแต่ โทษแต่แบบเราไม่ได้ครับผม ทีมตัวเดียวตัวนี้เป็นคนเดียวที่ยิงไป2ตัวนะ ที่เหลือทีมก็ไม่ยิงเลย โอเค ประมาณนี้ละกันครับผม ไม่เติมเล่นยากครับผม ผมเชื่อละ ถ้ามันจับคู่ให้เจอแรงแบบเท่าๆกันอ่ะ ก็อาจจะสู้ได้นะ แต่นี่จับคู่เจอแรงตันครับผม แล้วแบบไอ้พวกนี้มันเติมกันแบบเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะ คิดเอาละกัน ฝีมือใช้น้อยมาก ผมว่าเกมเนี้ย ผมกล้ารับประกันเลยฝีมือแม่งใช้นิดเดียว ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ skin ปืนเติมตังค์อย่างเดียวอะ โอเคครับผมประมาณนี้ละ เจอกันคลิปหน้าไปละ โคตรเซ็ง